สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ รีวิวกากๆจะมาเสนอของกากๆที่ได้มาในราคาถูกแสนถูก ปืนโกไคเจอร์จีนครับ งานจีน จีนเหี้ยจีนสัสๆดูก่อนนะครับ ดูรูปกล่อง อืม อืม ดูมุมนี้ ดูมุมนี้ครับ ต่อไปก็จะมาดูข้างในกันนะครับ ว่ามันมีอะไร ข้างในก็มี ปืนกากๆหนึ่งกระบอก แล้วก็ Ranger Key อีกหนึ่งอัน เหมือนจะเป็น โกไคซิลเวอร์แต่ ไม่ใช่ marker ไม่ครบ ต่อไปก็มาดูที่ตัวปืนกันนะครับ ตัวปืนนะครับ marker ครบดีครับอืม แบบใช้ได้เลย ช่อง ปั๊บ Ranger Key ที่แถมมา ไม่รู้จะออกมาเป็นตัวอะไร เพราะไม่มีโกไค โฟน ไขได้ เหตุครบดีครับเรามาลองยิงกันก่อนดีกว่า ลองเสียง เฮียเฮียแล้วก็เฮีย เสียงแม่งช่างเฮียจริงๆ เรามาลองดู Final Wave กันดีกว่าว่ามันจะมีเสียงไหม เสียบเข้าไป ก็กดลง แล้วก็ยิง แม่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย บอกได้คำเดียวว่าเป็นความบ้านนอกที่ซ้ำซ้อนมาก สุดยอดครับ รายละเอียดก็ครบดีนะครับ เสียอย่างเดียว เสียงเหี้ยไปหน่อย